มาหน่อยสิไปอาบน้ำบ่ หึ เฮ็ดหยังอันน่ะ เฮ็ดหยังมาลูก จูนจูนดีๆ ลูก เจ็บแต่ลูก ลุกขึ้นเองนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ เจ้าอยากนอนบ่ลูก อาบน้ำก่อนเด้อ อาบน้ำแล้วจังนอนเด้อลูกเด้อ อาบน้ำก่อนจังนอน ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะ แม่ซอย อ่ะ ลุกขึ้นเอง เอา แล้วก็โงยตุ่มอีกแล้วจังหน่อยนี่ เอา กัดมือแม่ จูน ไปอาบน้ำบ่ จูนจูน อาบน้ำบ่ลูก อาบน้ำไปขายเครื่องซอยพ่อยันบ่ มื้อนี้เพิ่นว่าสิไปตลาดซอยพ่อเพิ่นขายน้ำ น้อย
บ่ได้นี่ นอน
<laughs> พ่อเฒ่าหยอกได้ หยอก หยอกได้ แต่ว่าม่วนๆ ได้ ถ่ายคลิปจูนๆ อยู่ พ่อเฒ่ามาหยอก
อาบน้ำนะ
กำลังสิอาบ
ลุก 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 ลุก
ความก็จังลุก มันจังลุกง่ายลูก มันจะลุกทางง่ายนะ ลุกยาก ปล่อยเพิ่นละ
มันพลิกมันหนักนอนนี่
บ่ เพิ่นอยากลุก อย่าเพิ่นละ ใช่พ่อเฒ่าเด้อลูก พ่อเฒ่าเอ้ย หลานไปอาบน้ำก่อนเด้อ หลานสิไปขายเครื่องได้
อาบน้ำเด้อ
หลานสิไปขายเครื่องซอยพ่อยัน
ว่า 10 โมงปลาย 11 โมงหยังเลย
เอ๊ะ พอดีแล้ว ลูกค้ากำลังเข้าฮ้าน ป้าลูก เคี่ยวอาบได้ลูกล่ะ
อาบน้ำไปลูกไป
ไป
อาบน้ำนะ ขายเครื่อง ยังอยาก ซอยพ่อยันเด้อ
ยังอยากลินอยู่
ขายเครื่องซอยพ่อยันเอากัดลิ้น
ภาษาเด็กน้อย
เอากัด กัด เอากัด กัด กัดลูกกัน กัดลูกกัน เอ้ย โอ้ย
ไปได้ชะนางอาบน้ำแล้วเลยได้ ยังแต่เจ้ากับแม่ลาได้บ่ได้อาบนะไปได้ บ่ทันได้ลูก เชิงยัง น้ำไม้จะผสมให้ป้าแน่ลูกยังละครึ่งป้าสิอาบน้ำให้หลานเนี่ย แล้วเจ้าก็ไปอาบน้ำแล้วเด้อ ไปชะนางผสมน้ำไปเลยไปเร็ว บ่ไปพ่อ บ่ไปพ่อ ตลาดไหน ฮะ เป็นหยังบ่อยากไป บ่ไปแม่ไปปะเด้ แม่ไปปะเด้ แม่ชวนอาบน้ำยังอันนี้อยู่แม่ ยังลินอยู่ หมูอ้วนไม่อาบน้ำ ตอน
จูนจูน
โอ้เพิ่นยกกระสางก็จนว่าขึ้น อาบน้ำก็ได้นางเอ้ยนางเอ้ยอาบน้ำป๊อปแป๊บก็ได้ นี่ถ่ายอะไร เห็นยังจุดๆอาบน้ำบ่ลูก อาบน้ำสระผมบ่ ฮะ ไงก็กระซ้ำเลย นางหยอกร้านได้นะ สบายบ่ลูก
กระซามหน่อยโพดละจูนเอ้ย
เว่าอีหยังเด้ ฮะเว่าอีหยังลูกเย็นสบายบ่ เย็นสบายบ่จุนจูน สบายบ่ อาบน้ำสิไปไสเด้ โอ้เย็นจนสั่นบ่ลูกบ่ เย็นจนสั่นบ่จูน แม่เห็นหนังเข้าตา ไม่ได้ให้เลยจุดๆเก่งอะลี ปอมแปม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  ปอมแปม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  โอ้ยอย่าเล่นน้ำหลายลูก มึงขอจะไหน ปอมแปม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  ถ่ายไปเรื่อยๆอะไรลุงจะตัดเองแล้วบอลได้น่ารัก เอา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 หาหัวกลับไปแต่พุ่นนี่นี่ งอกขา สบายปะลูก โอ้ย อ้าวกุยเพิ่นว่า อย่าอมได้ลูกมันเป็นสบู่ได้ลูกละ หนาวแล้วบ่ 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 โอ้ยอมเอกสบู่ลูก อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกมาปอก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  โอ้ย ว้ายสบายอยู่บ่ อาบน้ำสบายอยู่บ่ อะเด้ โดยลูกชาวนางหยอกปะลูกปะ โอ้ยชาวนางหยอกจุนจุน ไม่ได้ให้ได้นะเอ้ย ตั้งแต่ยังน้อยๆแม่อาบน้ำเพิ่นบ่ได้ให้ตอนป้าอาบให้ให้แบบเพิ่นลืมมือแม่เพิ่นเลยบ่ให้เลย
ใครแต่บ่แค่อาบน้ำ
ใช่หันมาดูหันมาดูหันมาดูโอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เพิ่นมักลิ้นน้ำโหโหโห โหโห โอ้โห เออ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 อุ้ยอุ้ยหันมาทางนี้หน่อยกว่า หันมากล่องแน่หันมากล่องแน่ ไปหลังกระตู้หลังกระตู้ หลังกระตู้หลังกระตู้ หลังกระตู้ นี่กระซามงามมาเลย หลังกระตู้หลังกระตู้ หลังกระตู้หลังนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ นั่งลงนั่งลงโอ้ย เด้ใส่สาวนางนะลูกเด้ เฮ้ย น้ำเข้าตาบ้าแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันคนหนาว พอแล้วแม่เอ้ยมาละ หลับตาหลับตาจุนจุนหลับตา โอ้ยโอเค พอปะลูกเบิ้งเบิ้งนี่หลับตาหลับตา อ่ะแล้วแล้วสนางแล้วแล้วร้านสิขึ้นแล้วบ๊ายบายกันบ๊ายบายสนางกันบ๊ายบาย
สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมและ FC น้องจูนจูนเบิดทุกคนเข้าสู่ช่องน้องจูนจูนเนาะ JuneJune channel ตอนนี้พ่อยันก็มารับแม่ล่าน้องจูนจูนไปห้านเพิ่นสิไปขายเครื่องนำมื้อนี้อ้าว
เอ้ย เอ้ย
อ้าวเตอยิ้มมึงดูลูก
ไปซอยพายันนะลูกนะไปซอยคายเครื่อง
เพิ่นสิไปซอยพ่อยันขายเครื่องไปเดินทางไปกันเลยเนาะ
ไปเจอกันอยู่หาดเลย จูนมาหอดหาดแล้วลูกค้าทายอยู่หาดนี่สนังก็ขายหาด ขายน้ำแทนพอไปเลย จูนจูนกระเชียนให้สนังขายและจูนจูนจะกินนมชาเด้อสนังเด้อ
โดย อะโดย
เด้อโด
ตาเปลว
ยสนังว่าอะโด
ใช่แซ่บ
ย อะโดย สนังขายน้ำยังบ่หยุดเลยจูนจูนกะ เฮ็ดหยังนอนลิ้นจูนจูนใจ
เวลาก็ไม้ซอยเนี่ยยันน้ำเลย
โดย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 แม่ลาเฮ็ดเวียกกัน
จูนจูน เฮ็ดหยัง จูนเฮ็ดหยัง ม่วนบ่ลงมาหาน่ะม่วนบ่ จูนเอ้ยม่วนบ่ แม่เพิ่นกินข้าวเพิ่นก็นอนเล่นเฉย
มาเด้อกินตำน้ำเด้อท่านผู้ชม
แซ่บบ่แม่ล่ะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
ลูกสาวนอนเล่นเฉย
เอาอีกถุงนึง เอาอีกถุงนึง ตำห่านนั่นร้านไผ่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เป็นเห็ดแซ่บแซ่บราคาก็บ่แพงตาม15,000กีบ
ลูกค้ามาซื้อน้ำ
สองถุงแล้วนะคะเนาะ <laughs> ลูกค้าติดใจลูกมาซื้ออีก
รับแล้วท่านผู้ชมเอ้ยมาขายเครื่องช่วยพ่อว่าซั่น จับเต้านมกินเองได้เดี๋ยวนี้ได้
ลูกค้ามาต่อคิว ซื้อกาแฟ สาวนางสู้ๆเด้อ ເອົ້າ ນຶກວ່າໃຜ. <laughs> ໂອເຄ. ຕອນນີ້ອັນນັ້ນກາເຟໝົດເນາະ ໂອວັນຕິນໝົດ ພໍ່ຍັນເພິ່ນກໍສົ່ງກາເຟ ຫຼານເພິ່ນຂາຍກາເຟ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ລຸງກັບຫຼານຊ່ອຍກັນຂາຍກາເຟ.
ຄືຢູ່ໄດ້ຈະໂທຫາ ບໍ່ແມ່ນປ່ຽນ
ໂທ ໂທໂລດ ອັນເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ອີນາງກໍມີເຟສບຸກເຮົາ. ບາຍບາຍ.
ກາເຟບໍ່ໄດ້ເປັນ
ເອີ ລູກຄ້າລູກ ເອີ້ນ
ຂ້າວ ພຸ້ນ
ເອີ້ນລູກຄ້າເຂົ້າຮ້ານລູກ. ລູກຄ້າ ມາຊື້ກາເຟຊ່ອຍແດ່ເດີ ຊື້ເຄື່ອງອາໄຫຼ່ຊ່ອຍແດ່ເດີລູກຄ້າ.
ກາເຟເທົ່າໃດນະລຸງ? ກາເຟເປັນເທົ່າໃດນະ?
ກາເຟຫົກ ໂອຕິນໜຶ່ງ.
ກາເຟຫົກ ໂອວັນຕິນໜຶ່ງ. ຂອບໃຈເດີ. ເອີ້ນມາອີກລູກ ເອີ້ນລູກຄ້າມາລູກ. ເດີ ໄດ້ໃຈເດີນາງ ແມ່ວ່າຂອບໃຈເດີ ເພິ່ນກໍໃຈເດີ.
ເປັນລະບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ຳລາຍແນ່.
ເພາະນັ້ນແມ່ວ່າຂອບໃຈເດີ ເພິ່ນກໍໃຈເນີ. ຫາເດ້ <laughs> ໃຈເນີ ວ່າຂອບໃຈເດີລູກ ຂອບໃຈເນີ ໃຈເດີ ວ່າດູລູກ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີກ່ອນ ຂອບໃຈເດີກ່ອນລູກ ວ່າດູ ວ້າວລູກ ເອົາໃໝ່ລູກ ຂອບໃຈເດີ ຕັ້ງໃຈວ່າດູ ຂອບໃຈເດີ ອ່ານໄດ້ໄໝ? ລູກຄ້າມາຊື້ກາເຟນະ ຂອບໃຈໄດ້ໄໝລູກ ຂອບໃຈເດີ ແນມພໍ່ໄປ. <laughs> ໂອ້ຍ ຂອບໃຈເດີ. ມ່ວນບໍ່ລູກ? ມ່ວນບໍ່? ມາຂາຍກາເຟມ່ວນບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະຮະ? ເອົາລູກ
จูน จูนเอ้ย นั่งเอิ้นลูกค้าบ่ ฮะ
เออ
เออ
โดย
โดยแหละ
โดย
นั่งเอิ้นลูกค้าบ่ลูก ลูกค้าเอ้ย มาซื้อกาแฟซอยน้องจูนจูนแหน่เด้อ
บ๊ายบาย
เพิ่นเบิ่งรถ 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 จูนจูน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แน่ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพิ่นเลยไหม จูน จูนเอ้ย จูนจูนเอ้ย
นั่งให้เรียบร้อยลูก อ๋อ อย่างนั้นลูก
อันนั้นรถน้องลุงเพชรน่ะ รถฮุนไดสีขาวจอดอยู่นะ เพิ่นมาซื้อเครื่อง เพิ่นกำลังสิเมือ จูนจูน
เออ
ช้างลูก ช้าง ช้าง
จูนกันรับแล้ว
ท่านผู้ชม มาเนี่ยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้า ในคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สบายดี